สวัสดีครับท่านผู้เรียนทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์การถดถอยด้วยโปรแกรม gretl นะครับ ในหัวข้อวันนี้นะครับ จะเกี่ยวกับการวิเคราะห์ Multiple Linear Regression หรือการวิเคราะห์การถดถอยเชิงพหุแบบเบสิกก่อนเลยนะครับ กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐกุลวานิชนะครับ อย่างที่ท่านผู้ฟังผู้เรียนเนี่ยได้พอรู้แล้วว่าเราสามารถที่จะสร้างตัวแบบนะครับ ที่อาศัยตัวแปรต้นเพื่ออธิบายตัวแปรตามหรือ y ของเราเนี่ยนะครับ โดยที่เป็นรูปแบบเส้นตรงนะครับที่เรียกว่า linear regression นะครับ ถ้าเป็น multiple linear regression เนี่ย มันจะเป็นการ extension ของ simple linear regression ตรงที่ว่าคุณจะมีตัวแปรต้นมากกว่า หนึ่ง ตัว คือ at least two independent variables ครับ ก็คือมี x หนึ่ง x สอง อย่างต่ำต้องมี x หนึ่ง กับ x สอง ครับ ถ้ามี x แค่ตัวเดียวมันจะกลายเป็น simple linear regression นะครับ สมมติว่าโมเดลทั่วไปเนี่ยเราจะมี k x ครับ มี x ทั้งหมด k ตัว คือ x หนึ่ง x สอง จนถึง xk ครับ ท่านผู้เรียนจะเห็นว่าโมเดลของท่านเนี่ยจะเป็นตรงนี้ครับ จะเรียกว่า y hat ครับ เส้นตรงสมการถดถอย y hat จะเป็น intercept และก็ slope ของ x แต่ละตัวครับ slope ของ x หนึ่ง ก็คือ beta หนึ่ง slope ของ x สอง ก็คือ beta สอง ครับ แล้วก็ slope ของ xk ก็คือ beta k slope พวกนี้แหละครับผมในความคิดของผมนะครับสำคัญกว่า intercept หรือ beta ศูนย์นะครับ เพราะ slope เป็นการบอกเลยว่า x แต่ละตัวเนี่ย x หนึ่ง x สอง ถึง xk เนี่ยส่งผลต่อ y ยังไง ส่วนใหญ่ถ้า slope เป็นบวก ถ้า x ตัวนั้นเพิ่ม y ก็จะเพิ่ม x ตัวนั้นลด y ก็จะลด ในทางกลับกันครับ หาก slope เป็นลบ มันจะสวนทางกันครับ x เพิ่ม y ลด x ตัวนั้นเพิ่มนะครับ y จะลด x ตัวนั้นลด y จะเพิ่มครับ นี่แหละครับ ก็จะเป็นการบอกถึง impact ของ x แต่ละตัวนะครับ หาก x ตัวไหนมีความสัมพันธ์กับ y มาก ค่าสัมประสิทธิ์ก็จะมี impact มากตามนะครับ อย่าลืมนะครับ การที่จะทำ multiple linear regression เนี่ย y ของท่านผู้เรียนจะต้องเป็นตัวแปรเชิงปริมาณครับ ถ้าเป็นตัวแปรเชิงคุณภาพเราจะสร้างโมเดลอีกแบบหนึ่งนะครับ multiple linear regression เนี่ย เราอยากให้ตัวแปรตามเป็นปริมาณนะครับ ส่วนตัวแปรต้นเนี่ยอาจจะมีเราอยากให้เป็นปริมาณหมดนั่นแหละครับ x หนึ่งถึง xk เป็นปริมาณทุกตัว แต่บางครั้งชีวิตจริงของท่านผู้เรียนเนี่ย x บางตัวสามารถเป็นคุณภาพได้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพศหรืออาจจะเป็นอาชีพก็ได้ครับ คือไม่จำเป็นต้องเป็นปริมาณเสมอไป แต่ใน rule of thumb นะครับ อันนี้ไม่ได้เป็น theory นะครับ หากเราอยากให้มีตัวแปรต้นที่เป็นคุณภาพสักประมาณไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของตัวแปรต้นทั้งหมดนะครับ สมมติว่าท่านมี x หนึ่งถึง x สิบ เนี่ย ประมาณมี x สอง ตัวเป็นคุณภาพยังพอดียังพอได้อยู่นะครับ แต่นี่คือเป็นแค่แนวทางการประยุกต์นะครับ อาจจะมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ในบางกรณีครับ นี่คือตัวแบบของท่านผู้เรียนนะครับ คือเป็นรูปแบบเส้นตรงนะครับออย่างที่ y hat ที่ในหน้าจอนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเราจะมี x สี่ ตัวครับ ก็คือเป็น location คือ x หนึ่ง size คือ x สอง bedroom คือ x สาม นะครับ แล้วก็ bathroom คือจำนวนแล้วกันครับจำนวน bedroom จำนวน bathroom เนี่ยก็กลายเป็น x สาม และ x สี่ ส่วนตัวแปรตามก็คือ price ของ apartment ของท่านนะครับ อันนี้คือรูปแบบสมการก็จะมี slope สี่ ตัวครับสำหรับ x แต่ละตัวนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ฟังเนี่ย ถ้าเก็บ sample มา เก็บมาเนี่ย ไอ้นี้เนี่ยครับ beta zero มันใช้ตัวอักษรกรีก เพื่อแทนพารามิเตอร์ครับ คือถ้าเกิดท่านผู้ฟังเก็บทั้งประชากรได้เลยเนี่ย ท่านจะได้เบต้าหนึ่งเบต้าสองถึงเบต้า k แต่ในชีวิตจริงเนี่ย data set ของท่านมันมาจาก sample y hat ของท่าน จะเท่ากับ b เล็กศูนย์ครับ บวก b หนึ่ง x หนึ่งบวก b สอง x สองบวก b สาม x สามครับ คือมันใช้เบต้า b ตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ย เพราะว่ามันมาจาก sample ครับ พวกนี้แหละครับเขาเรียกว่าค่าสถิติที่คำนวณจาก sample ของท่านผู้เรียนครับ ไม่ใช่เบต้าหนึ่งไม่ใช่เบต้าสองเบต้าสามนะครับ เพราะมาจาก sample ของท่าน ตอนหลังเนี่ยเขาถึงต้องมีการทดสอบ inferential statistic ว่า b เล็กหนึ่งเนี่ยไปอนุมานเบต้าหนึ่งว่าเป็นศูนย์ได้ไหมนะครับ b เล็กสองไปอนุมานเบต้าสองทีหลังครับ เราจะมาสร้างสมการเส้นนี้นะครับ ว่าเป็น b b เล็กศูนย์เท่าไหร่ b เล็กหนึ่งเท่าไหร่จนถึง b เล็กมันมี สี่ ตัวครับ ขอโทษนะครับ ใน data นี้มันจะมี x สี่ ตัวครับ หา slope ของแต่ละตัวครับ โอเคนะครับ นั่นก็คือเราจาก sample data เราใช้ y hat ก็คือโมเดลของเราเพื่อแทน y ของท่านผู้เรียน โดยสมการจะเป็นเส้นตรงอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ก็คือสไลด์แผ่นนี้จะใช้ a เล็กแทน b b เล็กศูนย์นะครับ ก็คือ intercept จะใช้ a เล็กนะครับ property ของการประมาณค่า a ค่า b ตัวนี้ครับ มามาใช้เป็น y hat เนี่ย จะมี property ต่างๆ ก็คือว่า error term เนี่ยนะครับ เมื่อท่านเอาไปใช้แทน y เนี่ย โดยเฉลี่ยแล้ว error term มีค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์นะครับ จะอยู่รอบๆเส้นนะครับ เส้นตรงของท่าน y hat เนี่ย มันจะไม่ fit y ทุกตัว มันก็จะมี error เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดท่านเฉลี่ยเนี่ย มันจะประมาณศูนย์ x bar y y bar ก็คือจุดบนเส้นตรงของท่านนะครับ แล้วก็เส้นตรงที่ท่านสร้างเนี่ย y hat เนี่ยนะครับเขา prove มาแล้วว่า least square method ก็คือ sum square error ต่ำที่สุดแล้วครับ ในเส้นตรงทั้งหมดนะครับ เราไม่สามารถวาดได้นะครับ เพราะมันมี x มากกว่า หนึ่ง ตัวเนี่ย มันจะเป็นมิติหลายมากกว่า สอง มิติ มันอาจจะวาดยากนิดนึงนะครับ ก็อันนี้เป็นทฤษฎีทาง theory นะครับ อีกนิดนึงครับ ก็คือนอกจากท่านอย่างที่บอกก็คือเส้นตรงของท่านจริงๆแล้ว y hat ของท่านเนี่ยจะเป็นเบต้าศูนย์บวกเบต้าหนึ่ง x หนึ่งบวกเบต้าสอง x สองนั่นแหละครับ คือถ้าเก็บทั้ง population ทั้งประชากร แต่ท่านมีแค่ y hat เท่ากับ a บวก b หนึ่ง x หนึ่งบวก b สอง x สอง ท่านผู้ฟังก็มีการทดสอบว่า beta เนี่ยครับ การใช้ F test ครับ ในการทำ multiple linear regression มันจะมีการทดสอบตัวหนึ่งชื่อ F test ครับ เขาเรียกว่าสมมติฐานว่างของท่านก็คือ beta หนึ่งถึง beta k เป็นศูนย์ทุกตัวไหม เอช หนึ่ง ของท่านสมมติฐานทางเลือกก็คือมีเบต้าอย่างน้อย หนึ่ง ตัวไม่เป็นศูนย์หมายความว่าไงครับ หมายความว่า เอช หนึ่ง ของท่านเนี่ย x บางตัวที่ท่านเก็บมาเนี่ย เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง xk เนี่ยมีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงกับตัวแปรตามของท่าน ในขณะที่ เอช ศูนย์ ของท่านเนี่ยคือตัวแปร เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง xk เนี่ยที่ท่านเลือกมาเนี่ยไม่มีความไม่มีตัวไหนเลยมีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงกับ y ครับ ผมต้องบอกท่านผู้เรียนก่อนว่าหากท่านทำงานวิจัยหรือ thesis เนี่ยแล้วท่าน fail to reject เอช ศูนย์ ก็คือท่านท่านเลือก เอช ศูนย์ เนี่ยแสดงว่าท่านเลือกตัวแปรต้นได้แย่มาก ท่านเลือกมาไม่มีตัวแปรต้นตัวไหนสัมพันธ์กับ y เลยเนี่ย เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง xk เนี่ยไม่มีตัวไหนสัมพันธ์เชิงเส้นตรงกับ y เลยเนี่ยมันถือว่าอาจจะเป็นงานวิจัยที่น่าจะมีความบกพร่องในการทำ literature review ของท่านนะครับ เราอยากให้ท่าน reject เอช ศูนย์ ครับ เพราะอย่างน้อยจะมีตัวแปรตัวแปรต้นบางตัว มีผลกระทบเชิงเส้นตรงกับตัวแปรตามของท่านครับ เวลาทำเนี่ยก็จะมีการสร้างตาราง ANOVA ครับ อันนี้จะเป็น regression จะมีสัมพันธ์เขาเรียก degree of freedom k นะครับ คือจำนวนตัวแปรต้นที่ท่านเอามานะครับ แล้วก็ error ก็เป็น n ลบ k ลบหนึ่งนะครับ ส่วน total คือ n ลบหนึ่งพวกนี้นะครับ หากท่านใช้โปรแกรม gretl เนี่ย ก็จะให้เลขพวกนี้หมดเลยครับ แล้วก็เอาได้ค่า f statistic มา แล้วก็จะให้ค่า p value มาด้วยนะครับ หากน้อยกว่า alpha ของท่าน หรือท่านเซตไว้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ท่านก็ reject เอช ศูนย์ ครับ ก็คือมีตัวแปรต้นบางตัว มีผลกระทบกับ y ของท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในตอนที่ทำ gretl กันนะครับ ขอทบทวน step แล้วกันนะครับ อันดับแรกท่านต้องเลือกตัวแบบในการวิเคราะห์ก่อนครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นมัสมการเส้นตรง และท่านก็ใส่โปรแกรม gretl ให้สร้างให้นะครับ เราอยู่ step นี้ ก็คือให้โปรแกรมสร้างให้เลยครับว่า A เล็กเท่าไหร่ B เล็กหนึ่งเท่าไหร่ B เล็กสองเท่าไหร่นะครับ สร้างสมการเส้นตรงเลยครับ แต่คลิปถัดๆไปเนี่ยไอ้สมการเส้นตรงที่ท่านสร้างเนี่ยนะครับ สมการเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงให้เหมาะสมกับ Data ของท่านนะครับ เราต้องมีการตรวจสอบว่า y hat เนี่ยดีหรือเปล่านะครับ การเช็ค r square ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีการเช็คต่างๆ มากมายเลยครับ ตรวจสอบ และก็อันนึงนะครับ เนื่องจากท่านมี x หลายตัว มี x หนึ่งถึง xk เนี่ย x บางตัวไม่มีนัยยะสำคัญหรือไม่มีผลกระทบกับ y เนี่ย เราเอาออกได้ไหม จากเดิมเรามี x ร้อยตัว เราออกสัก สิบ ตัวถ้าไม่มีผลเนี่ย ให้โมเดลของท่านดู simpler ขึ้น ดูง่ายขึ้นนะครับ นั่นคือ step ในการทำ regression ครับ เรามาดู data set ที่เราจะเล่นคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพูดข้างหน้านะครับ คลิปนี้ครับจะเป็น data สองครับ .excel ครับ จะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด observation ครับ ยี่สิบเอ็ด แถวนะครับ มีตัวแปรต้นคือ income ครับ หน่วยเป็น ยู เอส ดอลลาร์เป็น Y ครับ ตัวแปรต้นตัวหนึ่งก็คือ experience ของเกษตรกรครับ หน่วยเป็นปีครับ คนแรกมีประสบการณ์ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ education คือศึกษากี่ปี หน่วยก็เป็นปีเหมือนกันคือ เอ็กซ์ สอง ครับ อย่างคนแรกแถวแรกเนี่ยคือเขามีการศึกษาอยู่ เก้า ปีครับ Data set ชุดนี้ครับ แถวล่างสุดเนี่ยท่านผู้ฟังจะเห็นว่าผมมันปล่อยปล่อย blank เอาไว้นิดนึงครับ ผมอยากให้โปรแกรม gretl ทำนายที่อ่าซิว่าถ้าเรามี เอ็กซ์ หนึ่ง experience คือ ยี่สิบ education เป็น สิบ เนี่ย พยากรณ์ได้ไหมว่า income เท่าไหร่ ก็คือการแทนค่า เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ไปใน y hat ของท่าน โปรแกรม gretl ก็จะแทนให้ท่านได้เลยครับ ไม่ต้องทำด้วยมือนะครับ Data ชุดนี้ผมต้องขอขอบคุณดรเฉลิมพรจตุพรนะครับ Data set ชุดนี้เป็นเอามาจากที่เขาสอน gretl นะครับ เรามาเปิด Data สอง ดูนะครับ แล้วก็ใช้ gretl กันครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ ท่านต้องโหลด Data เอ็กซ์ สอง เข้าไป Data สอง เข้าไปก่อนนะครับ ไฟล์ครับ Open Data แล้วผมตั้งชื่อว่า Data สอง ใช่ไหมครับ ผมเซฟไว้ที่ Desktop ของผม แล้วก็เปลี่ยนเป็น All File นะครับ แล้วก็ ดี บี ดี Data สอง อ่า ผมเก็บไว้ในชีตที่ หนึ่ง ของ Excel ครับ กดโอเคเลยครับ ข้อมูลนี้เป็น cross sectional นะครับ ก็ต้องกด no ครับ เพราะเขาถามว่าเป็น time series ไหม ก็กด no ไปครับ วิธีการทำถ้าท่านอยากดู Data นะครับ ท่านสามารถ shift ขึ้นมาตรงนี้นะครับ กด data display values เพื่อดูใกล้ครับ จะเห็นเกตว่าค่าสุดท้ายเนี่ย แถวสุดท้ายเนี่ย y เป็น blank ไว้นะครับ หากโปรแกรม gretl เอาไปสร้าง multiple linear regression เขาจะใช้แค่แถวที่ หนึ่ง ถึงแถวที่ ยี่สิบ ครับ จะไม่แถวแถวแถวที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ โอเคนะครับ อ่า วิธีการทำครับ กดโมเดลครับ แล้วก็กด ordinary least square ครับ dependent คือ income ครับ ท่านคลิกไปตรงนี้เลยครับ นี่คือ intercept นะครับ constant experience เลื่อนไปตรงนี้เลยครับ edu นะครับ เลื่อนไปตรงนี้เลยครับ แล้วกดโอเคเลยครับ แล้วก็ท่านก็ได้ regression ของท่าน นี่ครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาจาก gretl ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็จะเป็น intercept ก็จะเป็น หกพันหกร้อยเจ็ด นะครับ B เล็กหนึ่งนะครับ หรือ slope ของ experience คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดแปด นะครับ B เล็กสองของ education ก็คือ สามร้อยสามสิบห้า ครับ พอได้ไหมครับ แล้วก็จะมีการถ้าอยากดูตาราง ANOVA นะครับ ท่านกด analyze ครับ analysis ที่ที่ที่ output ตรงนี้นะครับ จะมีเขียนว่า ANOVA อยู่ครับ ท่านคลิกตรงนี้ analysis นะครับ แล้วเลือก ANOVA ตรงนี้เลยครับ ท่านจะได้ตาราง ANOVA เลยครับ อันนี้คือ K เลยครับ n ลบ k ลบหนึ่งนะครับ นี่ n ลบหนึ่งใช้ observation แค่ ยี่สิบ ตัวนะครับ แถวสุดท้ายไม่ใช้นะครับ เพราะว่านี่ครับ observation ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบ นะครับ หากท่านดู ANOVA เนี่ยนะครับ ให้ท่านดูตรงนี้ครับ p value ของท่าน มัน หนึ่งจุดเก้าสอง คูณ สิบกำลังลบหกนะครับ สิบกำลังลบหกก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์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  เลยครับ มี ศูนย์ หก ตัวข้างหน้า ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเก้าสอง ครับ เทียบกับอัลฟาของท่านคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า น้อยกว่าแน่เลยแน่นอนครับ เราจะ reject เอช หนึ่ง นะครับ สมมติฐานเราพูดไปแล้วเนาะ ก็คือมี x บางตัวครับ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง อย่างน้อยหนึ่งตัวเนี่ย มีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงกับ y ของท่านนะครับ หากท่านไปดูที่ output แต่ละตัวครับ ท่านจะเห็นว่าถ้านี่คือ t-test ครับ การทำ f-test เป็นการทดสอบเบต้าโดยรวมครับ แต่การทำ t-test เป็นการทดสอบเบต้าทีละตัว ซึ่งคนส่วนใหญ่ชอบใช้ครับ อย่างถ้าผลกระทบของ experience เนี่ย เราไปดู p-value ตรงนี้ครับ หากน้อยกว่าอัลฟาของท่านนะครับ คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วกันนะครับ แสดงว่าเบต้าตัวนั้นไม่เป็นศูนย์ครับ เช่นเดียวกันครับ อันนี้จะเป็นเบต้าสองครับ ตัวข้างบนนี้คือเบต้าหนึ่งครับ ทั้งสองตัวเนี่ยน้อยกว่าจุดศูนย์ห้า แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า experience เนี่ยตัวแรกสุดเนี่ยมีผลกระทบเชิงเส้นตรงกับ y ของท่านนะครับ คือเบต้าหนึ่งไม่เป็นศูนย์ครับ เพราะเรา reject เอช ศูนย์ นะครับ ส่วนเบต้าสองเนี่ยน้อยกว่าจุดศูนย์ห้า เช่นเดียวกันนะครับ แสดงว่าเบต้าสองก็คือผลกระทบของ education ที่มีต่อ income เนี่ยก็ไม่เป็นศูนย์นะครับในประชากร อย่าลืมนะครับ อันนี้คือ b เล็กหนึ่ง อันนี้คือ b เล็กสอง เราต้องการประมาณไปยังเบต้าหนึ่ง เบต้าสองนะครับ แสดงว่ามันมีผลกระทบอย่างมีนัยยะสำคัญครับ ท่านสามารถเติมคำว่านัยยะสำคัญได้เลยครับ R square คืออะไรครับ R square คือ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเจ็ดสี่ ครับ หมายความว่าอะไรครับ R square คือ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเจ็ดสี่ หมายความว่า ความแปรปรวนความผันแปรของ income เนี่ย y เนี่ยสามารถอธิบายได้ด้วย y hat เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้ว y hat ของท่านเกิดจากอะไรครับ เกิดจาก เอ็กซ์ หนึ่ง และ เอ็กซ์ สอง ครับ ก็คือ experience กับ education ครับ หนังสือบางเล่มจะบอกจะไม่ใช้คำว่า y hat ครับ จะบอกเลยว่า experience และ education สามารถมาอธิบายความผันแปรของ income ได้ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่า y hat มันเกิดจาก เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง มาสร้างเป็นสมการกันนะครับ ที่เหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปไหนครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกิดจาก x ตัวอื่นครับ ที่ท่านผู้ฟังไม่ได้เก็บมาครับ คือมี experience education บางครั้งสมมตินะครับ gender อาจจะมีผลต่อ income ด้วยก็ได้ แต่เราไม่ได้เก็บมาถูกไหมครับ แสดงว่าตัวที่อื่นเนี่ยนะครับ เราไม่ได้เก็บมาเนี่ย อยู่ในตัว error term ครับ ผมถือว่าจุดเจ็ดแปดนี้ถือว่าสูงดีนะครับ เราเลือก เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง มาได้อธิบาย y ได้ดีพอสมควรเลยครับนะครับ ก็นี่คือข้อดีของการที่ใช้ multiple regression คือ r square ก็จะสูงขึ้นนะครับ หากท่านเติมตัวแปรต้นเข้าไป เดี๋ยวผมจะพูดถึงทีหลังนะครับ แล้วเรามาเดี๋ยวดูกันต่อนะครับ หากท่านผู้ฟังจะพยากรณ์ observation ตัวที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่เราคีย์ลงไปคือตัวที่ ยี่สิบเอ็ด คือตัวไหนครับ ที่ ยี่สิบเอ็ด คือตัวที่ ตัวนี้ครับ ตัวที่ เอ็กซ์ หนึ่ง คือ ยี่สิบ ครับ เอ็กซ์ สอง คือ สิบ นะครับ เราจะแทนค่า เอ็กซ์ หนึ่ง คือ ยี่สิบ เอ็กซ์ สอง คือ สิบ เข้าไปในสมการของท่าน สมการของท่านคืออะไรครับ หกพันหกร้อยเจ็ด บวก หนึ่งสี่เก้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ บวก สามสามห้า เอ็กซ์ สอง สังเกตนิดนึงครับ อันนี้คือเป็นเบต้าเป็นบวกนะครับ แปลว่า experience มากขึ้น income ก็จะมากขึ้น education มากขึ้น income ก็จะมากขึ้นครับ เราจะแทนค่า เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบ เอ็กซ์ สอง เท่ากับ สิบ ไปในสมการของท่านนะครับ แล้วก็จะได้ค่า y hat มาครับ แต่ท่านสามารถใช้โปรแกรม gretl ได้เลยครับ กด analysis ครับ forecast ครับ analysis และ forecast นะครับ กดเลยครับ โปรแกรมมันฉลาดอยู่ครับ มันจะรู้ว่า observation ที่ ยี่สิบเอ็ด ของท่านมันหายไป มันจะพยากรณ์ observation ที่ ยี่สิบเอ็ด เลยครับ ท่านก็ไป pre forecast ที่ศูนย์นะครับ เราจะไม่พยากรณ์ observation ที่ ยี่สิบ ที่ สิบเก้า สิบแปด นะครับ เราเอาแค่ตัว ยี่สิบเอ็ด ตัวเดียว แล้วกดโอเคครับ y hat ของท่านนะครับ เมื่อ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็น ยี่สิบ experience เป็น ยี่สิบ เอ็กซ์ สอง เป็น สิบ นะครับ หรือ education เป็น สิบ ท่านจะได้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบสามจุดหนึ่ง ครับ นี่ครับคือการที่เราสามารถไปใช้ Multiple Linear Regression ครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะพูดถึงการแปลผลนิดนึงนะครับ หน้านี้นะครับก็คือ output ที่ท่านผู้ฟังเห็นนะครับ ผมกำลังแปลผลสัมประสิทธิ์ให้ครับ ผลกระทบของ เอ็กซ์ หนึ่ง หรือ experience เนี่ยหมายความว่าถ้าเกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น หนึ่ง ปี หนึ่ง หน่วยของ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยคือ หนึ่ง ปี รายได้ของเกษตรกรจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดแปด ยู เอส ดอลลาร์ครับ ผมเติมคำว่าอย่างมีนัยสำคัญเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า test แล้ว p value มันน้อยกว่าจุดศูนย์ห้าถูกไหมครับ มันจุดศูนย์สองเจ็ดแปดเนี่ย เพราะว่าในประชากรอ่ะมันมีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญนะครับ หากท่านผู้ฟังไม่ test เราจะตัดคำว่านัยสำคัญออกนะครับ เมื่อปัจจัยอื่นคงที่ครับ หรือ education คงที่ ขณะเดียวกัน ถ้าเราดูสัมประสิทธิ์ของ เอ็กซ์ สอง ครับ หรือ สามร้อยสามสิบห้า เนี่ย หมายความว่าถ้าเกษตรกรมีรายได้เอ้ยโทษครับ มีการศึกษาเพิ่มขึ้น หนึ่ง ปี รายได้ก็จะเพิ่มขึ้น สามร้อยสามสิบห้าจุดเก้าห้า ดอลลาร์ครับ อย่างมีนัยสำคัญเพราะว่า p value ของตัวมันเองอ่ะ มันคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หก เนี่ย มันน้อยกว่าอัลฟานะครับ เมื่อปัจจัยอื่นคงที่นะครับ และก็ r square ครับ ตัวแบบจำลอง y hat หรือบางทีจะใช้ว่าตัวแปรอิสระ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เนี่ยนะครับ experience กับ education สามารถอธิบาย y ได้ถึงร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดสี่หนึ่ง ที่เหลือ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้าเก้า เกิดจากปัจจัยอื่นที่เราไม่ได้ไปเก็บครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังได้ความรู้ในการทำ Multiple Linear Regression แบบ Basic นะครับ ว่าเรารันยังไงนะครับ คลิปหน้าเราจะมีการตรวจสอบโมเดลของเราว่าที่เราสร้างเนี่ยมันดีหรือยัง Income Hat เนี่ยเหมาะสมหรือยัง ต้องปรับอะไรไหม เราจะมาตรวจสอบกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ